สบดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมือนีน้องดาก็ออกมาให้ทุกคนกับน้องสองคนมาแต่ป่ามือบ้านมือซีนนี้มือซืนนี้แล้วมือบ้านนี้พักพอนและมือนีก็ออกให้ออกพูดเข้าทุกคนให้บอลที่น้องดาพาอันตุกมามือน,นั่นแหละทางนั้นแม่นให้ขจาวทุกคนนี่คะนี่ไปและให้เฮาให้เฮาจนหอดให้เฮากับจนหอดพุ่นแหละ แต่ว่าทางนั้นนะค่ะปลูกมันมันตน้นปลูกเขามีแต่ทางนี้แม่นเบิดให้เฮาเบิร์ดฮาสซี่หูตัวตตมันสุกก่อนตัวนั้นทางนั้นนะมันบนะ่นนอยากสุกปันใด้สำเนียงฮัสซบ่หูดัหวหูวัจังหน่อยคันฮูหูแล้วไว้เต็มกระสอบไว้ยแหละฮาสิีหูดนี่อีกสิเส็ดข้าวเมาอันนี้แม่นข้าวกินข้าวที่วา่าเฮาเฮาตำหรือว่าเฮาสีหนึง่ง สีแล้วเขาก็นึ่งกินเขาเมานี่ยมันทำโปรไดนึ่งเดี๋ยวคนน้องสาวของน้องดาน้องสาวแท้ๆหละสบายดี <c oughs> หูดเขาหั่ีหูดเต็มส็อปส็อปหนึง่งแม่น้องดาว่ามือนี้มันงามเนี่ยแบบว่า <c oughs> แบบมันงามนะเป็นนบแบบมือนี้เป็นมืองามเลยก็ เาหูดได้โบลายก็ได้แบบมือเขาเริ่มต้นมันต้องถือมือเขาหูดกะและมื้อนี้เขาหูดได้คันว่าอันนั้นฝนบตกเขาก็สิฮูดเต็มสอบหนึ่งและกับมืออื่นกับมาอีกให้ห่อสิฮูดให้มันเบิดที่ว่ามันชุกมันชุกมันแก่แล้วคันว่าหูดเบิดอันนี้กะตัวนั้นทางนั้นให้เาว่าเขาเสียไปให้มันชุกซ้ำนี่แหละเขาจังสิฮูดทางนั้นอีกทางนั้นน่ะยังสุกยังโวสุกปันได ทมบ่มาเจ็บมือบก่กะกะบิดกะเจ็บอยู่ทุกคนมนันเอาเห็ดๆ็แล้วก็ธรรมดาเัาบ่เคยนี่เจ็บคตดเจ็บแล้วก็ว่าคือโบใสบ่โบใสบ่ซบมือซบมือล้างมือเฮาเคยใส่หรือคนใส่แล้วมันติดเข้านะเม็ดเขานี่มันติดซบมือแลวเฮาก็บโบใสบ่พูดแบบนี้ก็ได้มันสบายกว่า ົນກະຊิຕົກຕົກກະຊິຮเດເພາະວ່າອຍຽງເພິ່ນເວົ້າວ່າອີກ2-3ມື້ເພິ່ນຊິຕົກແບບຕົກເບິດມືເລີຍເຮົາກະເລີຍຮູດມື້ນີ້ກະຕ জ yeah, Gracias เต็มแล้วทุกคนเต็มกระยังหนึ่งแล้วน้องดาน้องก็เต็มแต่หากกสีทอกใส่ในกระสอบฝนตกต้งหิบเลยตกบบแหงแล้วหอกก็สีหูดอีกหน่อยนึงเพราะว่าทางนี้นะมันเป็นเขานี้ตัวนี้นะ ข้าวนี้น่ะยังบ่สุกปานใด๋ข้าวตัวเฮาฮูดน่ะก็บ่หลายยังประมาณคนละ2ก็ยังแล้วคันว่าฝนตกบ่แฮงเฮาก็สิฮูดให้มันแล้วเลยแก็าวนี้ประมาณอีก5มื้อแล้วเฮาจังสิมาฮูดแต่างน้องดาสิใหญกว่าน้องนนึง ขา้าหาเมนเฮาสีชิต,ตากเขาอันนี้มันแบบสุกๆแบบนี้เฮาตากตากแล้วก็ตำตำแล้วจังเอาไปซีซีแล้วก็มากินได้สีแล้วก็มาแล้วก็กินเขาที่มันประสกปันได้คือแบบนี้นี่เขาก็สีคั่วนี่พอดีเลยเห็ดเขาเมาคั่วแล้วก็เอาไปตำกินตอนนี้มันทาบริคั่วเขามีแต่าตากตากแดด มันแหง เป็นแบบนี้เลยเขาก็ตรงต่ำก่อนเลยจังเอาไปสีแบบให้มันมีแต่เม็ดเขาตอนฝนตกแหงเริ่มแหงแล้วแหงเขาก็ซีเมอ่อได้มืออื่นมาอีกสีออกวูดแต่เศร้าพูดก่อนเลยจังกินเขาคันฝนมาตกคันมันตกตอนเช้ากะตอนมาซาตกแล้วจะงซีวูดทงกับบอดี้ทูซำฝนเริ่มมาแล้วเริ่มแหงแล้ว มาสิไปเบิ่งก่อนเพราะมันขาได้เขาที่เยวหุ่นยังหน่อยเดียวขาหนี้นี่ขานั้นไปพุ่นเลยทางเขานิ่งสูง เราก็ซีหูดอีกทุกคนเพราะว่ามันยังบุลายได้ประมาณคนละกระยังเรือช่องกระยังละะเลยก็แล้วเลยเพราะเพราะว่าไอาเฮียงไอเฮียงเพิ่นว่าประมาณมืออื่นมือนีกระตกอยู่แต่ว่ามันโบ,บดมือแต่ว่ามืออื่นนี่น่าจะตกบิดมือเลยมืออื่นมือหือตกตลอดเลยฝนนี่ใเหายานฝนตกแบบฝนตกเขาห้ามันสุกแล้วสุกแล้วยาน,น,น,าม,น,ยานมันลม้มอันเขาบูด แบบฝนตกติดติดเลย ประยางที่ตอนฮะโอ้ดได้ซํานี่แต่ว่าปลมันตกเริ่มตกแห้งแล้วแม่น้องดาว่ามื้อเช้านี้นะแม่แม่ว่าตอนเาออกว่าคันตกมแหงให้หดเลยคันมันตกแห้งแล้วให้เมือเฮาก็บ่มีบอนตากมีแต่เสียไว้อยู่ทงอยู่เือนเอือยแลเอาลายกยานนมันตกแบบริบๆเลยกะคันม้าตกกะตนแงัสิออกอีกคันมันบ่ตกมืออื่นตอนเช้าเฮาสิออกตอนเช้ามืออื่น มันเศร้าตกตอนแรงบางทีเฮาก็สิออกตอนแรงอีกคั่นว่าแตเศ้ามื้ออื่นมันบ่ตกก็สิออกตอนเช้ายังนอยเดียวนะแล้วประมาณยังคนลกยังแต่ว่าฝนตกแฮงเฮาก็สิพกันมือบัดนี้ ่าสิฮูดเอาเข้าเมา,หาหไแต่ว่าคนตกมันซาตก,ก,กเต็ึ่งเาเฮ็ดู้สึกยก,กินอี่บ้นเฮายาก,กินกต้องเ็เองขายเฮามีเงินก็บ,บมีบ่ซื้แต่คสัมื้เฮาก็เ ตอนนี้ก of ็เมื่อหดเือนแล้วคนก็ยังตกแหงตกตกบุยุทธ์แค่แต่เมื่อกสารับวิดีโอีนน้องดาบก็ชิบะจบในเพื่อนทุนีของกับขอบใจคอมเมนพี่น้องเพืทุกคนที่ติดตามคอมเมนต์คอยให้กำลังใจน้องดาบตลอดสำหรับคลิปนี้สบายดีว่า